นิราชถึงลงเหล่าเต้ากันควันขโมงมีคันพงถูกสายไว้ไปลายเสาโอบาปกรรมน้ำนรกเจียวอกล่าให้มัวเมา น,นาอายทำบุญบวชกรวดน้ำขอสาเร็จพระสันเพชรโพธิยาณประมาณหมาถึงสุราพารอดไม่วอดวายไม่ใกล้ไกลแกมเืนิน ก็เกินไปไม่เมาเลราแล้วเรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดชะนหยถึงเมาเราเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำ ทุกค่ำคืน